อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับผมขอเสนอ ไก่ผัดผงกะหรี่ครับผมนะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับเราจะมาเตรียมของกันก่อนซึ่งผมจะเตรียมเป็นหอมหัวใหญ่นะ หอมหัวใหญ่ผมจะหั่นให้มันเป็นชิ้น ใหญ่ๆหน่อยละกัน <laughs> หั่นให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยจะได้แบบว่าเคี้ยวได้แบบกุ๊บกับกุ๊บกับนะ ส่วนใครไม่ชอบก็ เมนูนี้มันต้องใส่นะครับ <laughs> โอเค ผมจะหั่นอย่างนี้นะหั่นครึ่งก่อนแล้วก็ครึ่งอีกทีครึ่งแนวขวางนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะหั่น3ส่วน เนี่ยเฉียงเฉียงมีดนิดนึงนะชึบเนี่ยอย่างเงี้ย1 2และ3เนี่ยครับชึบ เนี่ยได้แล้วครับ เราไปทำอีกครึ่งลูกที่เหลือกันเลย หลังจากหอมใหญ่เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมาทำเขาเรียกว่าอะไรนะต้นหอม เราจะมาหั่นต้นหอมกันต่อนะครับผม ต้นหอมเนี่ยผมจะหั่นเป็นท่อนๆนะจะไม่ได้ซอยนะฮะ จะหั่นเป็นท่อนๆให้มันพอแบบผมชอบเคี้ยวต้นหอมอ่ะ <laughs> ผมชอบเคี้ยวนะหั่นให้มันเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับผม พอหั่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวผงกะหรี่กัน อ่ะผงกะหรี่นะครับผมผมก็จะใช้ไข่ไก่นะไข่ไก่1ฟอง ผมใช้แค่ฟองเดียวก็พอนะสำหรับสูตรที่ผมทำ แล้วก็เติมนมข้นจืดนะฮะใช้นมข้นจืด แล้วก็ ผงแกงกะหรี่แต่อันนี้เป็นสำเร็จรูปนะครับสำเร็จรูปก็คือเขาผสมมาแล้วจริงๆในตัวซองเนี่ยเขาบอกให้ใช้น้ำเปล่าเนาะแต่ผมอยากได้แบบความเข้มข้นความ นัวๆผมก็เลยใช้เป็นนมข้นหวานแทน อ่ะพอตีกับมันจนเข้าได้ที่เนียนอย่างนี้นะฮะ เราจะมาตั้งไฟกันเลยค่ะทีนี้ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะ แล้วก็ใส่ไก่เพราะว่าพอน้ำมันร้อนเนี่ยเราใส่ไก่ได้เลยนะ แล้วก็ผัดไก่ไปเลยบางคนจะให้สุกมากสุกน้อย ยังไงก็ได้แต่ผมเนี่ยอยากให้สุกสักประมาณสัก 70-80% ก่อน จริงๆไก่อ่ะผมไม่ได้อยากให้มันสุกมากขนาดนั้นนะ เนี่ยพอผัดได้สัก 70% แล้วใส่หอมใหญ่ครับผมแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยเนี่ยผัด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 ลงไป จากนั้นนะครับผมก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะ ใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว อันนี้ผมใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นผมก็จะเติมนี่ครับซอสที่เราทำเอาไว้นะ เนี่ยแล้วก็ผัดเลยคลุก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 ให้มันเข้ากันเลย เนี่ยสังเกตไหมมันจะออกมาเป็นครีมครีมเป็นเนี่ย น่ากินปะล่ะ พอเนื้อครีมมันเริ่มได้ที่นะครับผมก็จะใส่นี่สุดท้ายครับต้นหอม ใส่ลงไป เอาแค่คลุกนะไม่ต้องผัดแล้วนะเนี่ยแค่คลุกคลุกอย่างนี้นะฮะ คลุกให้มันเท่ากัน คือผมอยากได้ต้นหอมกรอบๆไปแหละ จากนั้นก็ขึ้นจานเสิร์ฟได้เลยครับผม นี่ฮะเป็นไงไก่ผัดผงกะหรี่เราเนี่ยกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะเนี่ยอย่างนี้เลยฮะเนี่ยตากวางบนข้าวสวยเข้าไป มันช่างน่ากินจริงขนาดมานั่งพากย์ทีหลังกันเนี่ย <laughs> โอเค ก็เมนูนี้เมนูง่ายๆสำหรับทุกคนนะฮะใครก็ทำตามกันได้นะ ฉะนั้นผมก็ขอให้ทุกคน enjoy ครับ